ชีวิตที่เข้มข้นกว่ากาแฟโรบัสต้าก็คือชีวิตฉันนี่แหละเธอ
สวัสดีค่ะแม่ๆ วันนี้เริ่มต้นกันที่ตอนตี 4 ค่ะ
ตื่นแต่หัวรุ่งนะทุกคน คิดเมนูทำกับข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เอาแบบอะไรที่ง่ายๆ กินได้ทั้งแม่ทั้งลูก รองท้องหัวเช้านะ มีความโรแมนติกเหมือนในซีรีส์เกาหลีนะเธอ มีแต่ความโรแมนติกกับหม้อทอดนี่แหละ คือมันใช้งานง่าย แล้วก็ทำเมนูได้หลากหลายนะเธอ จากทำกับข้าวหัวเช้าเสร็จก็ไปอาบน้ำแต่งตัว เทคนิคนิดนึงนะ คุณแม่ทุกท่าน หัวเช้าๆ ต้องแต่งตัวแต่งหน้าให้รู้สึกสดชื่นนะ มันจะได้มีแรงทำงาน คติประจำใจของฉันก็คือ ดูแลคนอื่นแล้วอย่าลืมดูแลตัวเอง นี่วันนี้แคบนะ แต่ยังถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดู สะพานข้ามสนามบินกระบี่ ขับรถไปทางไหนก็บรรยากาศดีนี่ค่ะ จังหวัดกระบี่นี่ เสร็จก็ไปรอขึ้นรถนะ วันนี้ไปพื้นที่ รองท้องด้วยชาเขียวไปหนึ่งกรุ๊ป แล้วก็ซูชิโรล โรงงานที่ฉันเคยผลิตซูชิโรลเนี่ย ฉันทำงานมา 8-9 ปีอะ จะลาออกมาแล้ว แต่ก็ยังกินอยู่นะ เพราะว่ามันอร่อย ทีนี้ก็ถึงสถานที่จัดงานแล้ว ลืมบอกไปนะ งานที่ฉันทำก็คือการบริการให้ความรู้เกี่ยวกับการอารักขาพืช งงใช่ไหม อารักขาพืชคือทำอะไร ก็ดูแลต้นพืชทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโรค ขาดธาตุอาหาร ปลูกพืชต่างๆ เรียกง่ายๆ ว่าเป็นหมอรักษาต้นพืชนั่นทุกคน มีเกษตรกรมาแล้วก็พูดคุยกับเกษตรกรให้ข้อมูลความรู้ ไม่ทันได้นั่งหย่อนตูดก็เอาถึงเวลาปั๊มนมละ เสร็จสิ้นภารกิจเก็บของกลับบ้าน จากเลิกงานก็แวะหลาวเลย ฉันแวะแมคโครเธอ ว่าไม่ซื้ออะไรมากและ น่าจะซื้อแค่ผักกับปลาเลยพันนี้ ก็ได้ปลาที่ลูกชอบกินด้วยนะคะ แซลมอนเอามาสะราดซอสเทอริยากิ เด็กก็ชอบกินได้บ่อยเลยค่ะ ทีนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะ มือไม่ว่างแล้ว ใช้ตีนเปิดประตูแล้วเมื่อกี้ นี่กำลังจะเริ่มชีวิตแม่ที่แท้จริงนะทุกคน ที่ผ่านมาเมื่อเช้าคือพนักงานสาวคนนึงนะ เนี่ยมาถึงบ้านก็เปลี่ยนชุดค่ะ ตัดภาพมาถึงเวลาเข้าครัวแล้วล่ะทุกคน ย่าซื้อปลามาไว้นะ ให้ทอดปลา วันนี้ก็ทอดปลาแบบเทคนิคที่จะให้มันกรอบก็คือสับตัวปลาให้แห้งเลยค่ะ แล้วก็ทาแป้งทอดกรอบเล็กน้อย ทีนี้ถึงเวลาอาบน้ำเตรียมตัวนอนแล้วนะ ดูจบมั่ง คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ บ๊ายบาย